คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่อง แฟนเพจ แฟนยูทูบนะครับ งวดที่ผ่านมานี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขวิ่งนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ FC หลายๆ ท่านนะครับ ก็อาจจะมีโชคนำนะครับ ก็ส่วนมากผู้ที่เข้ามาเบิ่งเพิ่นก็ยังบ่มั่นใจในสูตรของบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ เพราะว่าเป็นแอดมินช่องนะครับ ก็อาจจะบ่มีชื่อเสียงคือจั่งอาจารย์ท่านอื่นๆ นะครับ ที่เพิ่นได้เฮ็ดเลขสูตรให้กับ FC แฟนช่องนะครับ ของอาจารย์ท่านอื่นๆ ก็บ่แม่นดูถูกเพิ่นนะครับ เพิ่นก็มีเข้ามีหลุดคือกันนะครับ ของทิดแก่นก็มีสูตรคือกันนะครับ มีสูตรคือกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตามสถิตินะครับ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวสิว่าคุยโม้นะครับ แต่มันเข้าอีหลีนะครับ เข้าอีหลี แอดมินก็บ่ฮู้ว่ามันจะเข้าหรือบ่เข้า แต่ว่าก็เฮ็ดให้ตามสูตรนะครับ อันนี้งวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ สถิติเก่านะครับ สูตรของทิดแก่นเลขบ่ได้หลายตัวครับ ให้แค่นี้ เข้า 19 นะครับ เข้า 19 เข้าตัวกลับนะครับเนาะ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา อันนี้เพิ่งจะออกไปสดๆ ร้อนๆ นะครับ ก็เริ่มมีคนฮู้จักสูตรทิดแก่นหลายขึ้นพอสมควรนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นะครับ ตัวเลขนี่ครับ เลขวิ่งนี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แอดมินให้ 2 กับ 9 ไปนะครับ ส่วนจับคู่ให้ก็มีสี่คู่นะครับ แล้วมีตัวกันครับ ตัวเลขตัวกันนี่เข้า 90 นะครับเนาะ เข้าตัวกลับ 09 เข้าข้างล่าง แล้วก็ 24 นี่เข้าตัวกลับนะครับ เข้าบนนะครับ 42 นะครับ ส่วนสามตัวนี่ก็บ่เข้านะครับ บ่เข้า สามตัวบ่เข้านะครับ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ ที่แอดมินได้นำเสนอให้กับ FC แฟนช่องหลายๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ส่วนมากก็จะบ่หลายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น FC ของบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ ที่เพิ่นกดติดตามอยู่แล้ว เพิ่นได้เบิ่งอยู่ประจำนะครับ แต่เพิ่นซื้อนำบ่ซื้อนั่นบ่ฮู้นะครับเนาะ แต่ท่านที่บ่ได้กดติดตามทางช่องบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ เพิ่นก็อาจจะบ่เห็นคลิปที่ผ่านๆ มานะครับ ที่แอดมินให้นะครับ สองงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดนะครับ ตั้งแต่แอดมินนำเสนอมานี่บ่เคยหลุดนะครับ ยังบ่เคยหลุด ตั้งแต่เฮ็ดคลิปนำเสนอให้กับ FC แฟนช่อง แต่เลขจับคู่นี่ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่สองงวดที่ผ่านมาเข้าตลอด อ่ะ พี่น้อง ตามสัญญานะครับ พี่น้องหลายๆ ท่านที่รออยู่ แอดมินเฮ็ดไว้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเสร็จจากภารกิจ งานประจำของแอดมินแล้วนะครับ มื้อนี้มีเวลานะครับ นั่งเฮ็ดคลิปให้กับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ เดี๋ยวแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องเทื่อนึงนะครับ สำหรับเลขซองนะครับ หวยซอง 500,000 ปู่สถานธรรมนะครับ ปู่สถานธรรม แอดมินไปตามให้แล้วนะครับ เบิ่งในคลิปได้ แต่ยังบ่ได้ตัวเลขซองนะครับ เป็นเลขสูตรของปู่ให้มาก่อนนะครับ เพราะว่าบังเอิญปู่มีแขกพอดี แล้วก็ปู่บอกว่า วันเสาร์นะครับ นัดวันเสาร์ ปู่นัดวันเสาร์ เดี๋ยวจังใดก็รอติดตามตัวเลขปู่สถานธรรม เป็นเลขซองนะครับ ว่าเพิ่นจะเขียนใส่ซองให้คือเก่าบ่ หรือจังใดนะครับเนาะ ก็รอติดตามครับ อีกเรื่องราวหนึ่งนะที่แอดมินจะต้องไปตามให้ นั่นก็คือมื้อนั้นแอดมินไปงานสวดอภิธรรมศพนะครับ สวดอภิธรรมศพ แล้วก็ตัวเลขก่อนตายนะครับ คุณพ่อบอกไว้ 24 นะครับ คุณพ่อบอกไว้ 24 แล้วก็ตัวเลขมันก็มาออก 42 นะครับ ซึ่งในคลิปนะครับ ก่อนหวยสิออกนะครับ คุณพ่อจันศรีนะครับ คุณพ่อจันศรี 24 นี่เป็นเลขของคุณพ่อบอกก่อนจะเสียชีวิตนะครับ แล้วตัวเลขที่เหลืออยู่นะครับ แอดมินจะไปตามนะครับ บ่ว่าจะเป็นเลขฝาโลง หรือว่าเลขอายุปีเกิดนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปตามให้คือกันนะครับ อ่ะ อันนี้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ หรือว่าท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ท่านที่มาติดตามรับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อครับเด้อ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ข่าวสารตัวเลขจากทางช่องนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางยูทูบ ทางเพจนะครับ พี่น้องเบิ่งเลยครับ อันนี้เป็นของงวดวันที่ 16 นะครับ ชัดบ่เนาะพี่น้อง มันกระดาษเขียนลายนี่เนาะ เลยมันเต็มจอจักหน่อยนึง งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 เด้อพี่น้อง นี่ แอดมินให้ตามนี้แหละครับ อ่ะ แอดมินจะบ่ได้แจ้งให้หลายนะครับ ก็เบิ่งเอานะครับ แคปเอานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ แอดมินได้เฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับ แอดมินได้เฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับ ตัวนี้ครับที่แอดมินได้วางไกด์ไลน์ไว้นะครับ วางไกด์ไลน์ไว้คือให้เลขวิ่งนี่ให้ 2 ไว้ก่อนตั้งแต่หวยออกใหม่ๆเนาะ อันนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะครับ วันที่ 6 แล้ว แอดมินก็เพิ่งจะมีเวลาเฮ็ดสูตรให้เต็มๆ แล้วก็จับคู่ให้เต็มๆนะครับ ตามนี้นะครับเด้อ สูตรทิดแก่นนะครับเด้อ นี่ครับ เบอร์โทรทิดแก่นก็อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เบอร์โทร สำหรับตัววิ่งแอดมินจะวางมาอยู่ที่ 2 แล้วครับ ที่ให้ไกด์ไลน์ไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่แอดมินบอกรอก็คือ 0 นะครับ สรุปแล้วก็คืองวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นี้นะครับ ตัววิ่งมี 2 กับ 0 นะครับ ครับ ส่วนจับคู่ให้ ตัวหลักๆที่แอดมินคัดออกมาแล้วนะครับ ก็สี่ตัวนะครับ สี่หางนะครับ ก็มี 72 62 แล้วก็ 60 แล้วก็ 40 นะครับ ตัวเน้นแอดมินเนี่ยเน้นในวงกลมนะครับเด้อ วงกลมสีแดงนะครับ 72 60 นะครับ 72 กับ 60 นะครับ ถ้าทั้งสี่หางก็มี 72 62 60 40 นะครับ งวดวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 นะครับ มีตัวกันนะครับ ตัวกันนำนะครับ ตัวกันนี่ก็มีแค่สองหางคือเก่านะครับ ก็มี 20 กับ 52 นะครับ 20 กับ 52 เด้อพี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอได้แคป ถ้าแคปบ่เป็นก็จดเลยเนาะครับเนาะ จดเลยนะครับ ส่วนสามตัวแอดมินก็วางมาให้ ก็คือแค่เอา 3 ไปใส่เป็นหลักร้อยแค่นั้นแหละครับ มีอยู่สามหางแค่นี้เนาะครับเนาะ อ่ะ ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับตัวเลขของแอดมินทิดแก่นนะครับ ก็พี่น้องหลายๆคนก็รออยู่นะครับ ก็บ่ปล่อยช้าหรอกครับ ก็แอดมินเพิ่งจะว่าง ถ้าปล่อยช้ากว่านี้ก็จะว่าไปลอกนะครับ บ่ได้ลอกนะครับ แอดมินออกคลิปสูตรของเจ้าของเองนี่จะออกก่อนที่จะไปตามอาจารย์ต่างๆนะครับ บ่ได้ลอกนะครับ แล้วก็ถ้ามักถ้าชอบจั่งค่อยนำไปเด้อครับเด้อ ตัวเลขนะครับ แอดมินก็บ่ได้ว่ามันต้องถูกทุกงวดนะครับ แต่แอดมินก็มั่นใจว่าสูตรของแอดมินนี่มันเดินดีนะครับ มันเข้านะครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งนี่เข้าทุกงวดแล้วครับ แต่เลขจับคู่ให้นี่สองงวดติดต่อกันมานี่ บนล่างนี่งวดสุดท้ายนี่ถืกเบิดเลยทั้งตัววิ่งตัวจับคู่นะครับ แต่สามตัวนี่ก็สิยากจักหน่อยนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ลองเอาไปเสี่ยงดูเนาะ เพื่อมันเข้าสามตัวเต็มๆเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นสูตรทิดแก่นเลยครับเด้อ มักชอบจั่งค่อยนำไป ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด ผิดถูกบ่ว่ากันนะครับ มีแนวทางเฮาก็เฮ็ดให้นะครับ ถ้าเบิ่งแล้วมักจั่งค่อยเอานะครับ ถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับเนาะ อ่ะ พี่น้องแคปได้แคปเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ตัวเลขตามนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ ครับ สำหรับพี่น้องที่อยากเช่าบูชานะครับ ตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้างนะครับ ตอนนี้แอดมินมีอยู่นี่ครับ อันนี้ตะขอของแท้ครับ อันนี้ใส่สับช้างได้อีหลีนะครับ ตะขอใหญ่นะครับ แต่ของที่เพิ่นจำลองลงมานะครับ ด้ามทำจากเชือกประกำนะครับ ด้ามทำจากเชือกประกำ ตะขอน้อยๆครับ พกติดเนื้อติดตัว เกี่ยวเงินเกี่ยวทองมาตามความเชื่อนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรเช่าบูชาได้นะครับเนาะ ก็โทรเข้ามาได้นะครับ สำหรับผู้ที่จะเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้างนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามอย่างนะครับ วัตถุมงคลช้าง บ้านช้างสุรินทร์ หลวงปู่สุข วัดโพธิ์งามยาวึก ปลุกเสกนะครับ ทุกชิ้นแล้วนะครับผม อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เบิ่งตัวเลขอีกรอบนึงครับผม